สวัสดีครับผมเกต
ผมแก๊ปครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Get Gap Channel ครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่เราได้สั่งของออนไลน์มานะผมซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยแพงมากครับผมก็กล่องใหญ่เท่านี้แล้ววันนี้มันก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อย
แพง
ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับผมก็ไปดูกันเลย โอเคครับผมนี่ก็คือของนะครับผมที่เราสั่งมาก็กล่องใหญ่มากเลยนะผมหนักเอ้ยเราก็หนักด้วยก็ดูจากหน้ากล่องก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นอะไรนี่เป็น Hoverboard นะครับผมเป็น Segway นะครับผมสั่งมาสองอันเลยอันละเกือบ สองพัน บาทนะครับผมถ้าใครอยากซื้อก็ ก็ไปดูได้นะครับผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาแกะกันเลย นี่นะครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีคัตเตอร์มาแกะกันเลยต้องแกะจากตรงไหนก่อนวะ
ด้านข้าง
แกะตรงนี้ไหมไม่ข้างๆเนี่ยเพราะว่ามันมีสองอันไง
โอเค
เออ คัตเตอร์เนี่ยอันตรายนะผมควรถ้าใครสั่งซื้อมาก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยแกะนะครับผม เออแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืม
อืม
เดี๋ยว อ้าว
ฮะ
หักไปแกะเสร็จแล้วกล่องนี้เปิดเลยนะหนึ่งสอง
ไม่มีสนับมาให้ด้วย
อะไรอ่ะนี่คืออะไรเดี๋ยวขอลองดูอันนี้ก่อน
สนับเข่า
อันนี้โอ้นี่คือของที่เราสั่งนะ
เกตพยายามเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าข้ามข้ามมันไปเถอะ มันไม่ฮา
คืออันนี้โอเคไหม อันนี้อะไร
ฮะ ที่ชาร์จ
เอ้ยนี่สายชาร์จเหรอ
ใช่
เอ้ยนี่สายชาร์จ มาครับพระเอกของงานวันนี้ จะยกยังไงวะเนี่ย
จะยกยังไงอ่ะ
แป๊บนึง ยกแล้วนะ ว้าว
ว้าว มันของที่ม่อนเลย เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เดี๋ยว
ไหน เออไม่เป็นไร
โอ้
ว้าว
ไม่
เอ้ยหนักนะอันนี้เขาเรียกว่า Hoverboard นะครับผมหรือว่า Segway นั่นเองก็ เฮ้ยหนักใช้ได้เลยครับเออ
จริง
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เขามีแบตมาให้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอตัดอีกอันนึงก่อนนะครับ นี่ครับผมของของเรา นี่นะก็จะมีหลายแบบหลายลายหลายรูปทรงเลยนะครับผมก็นี่เป็นคู่มือ วิธีการเล่นนะครับผมมา เราขอดูก่อนนะว่าเป็นยังไง ปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนครับเปิดปุ่มเปิดอยู่นี่
ที่ไหน
เอ้ยมันมีสนับเข่าให้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยแกะแล้วกันนะครับผม วางไว้ นี่ปุ่มเปิด อุ้ย
ว้าว
ติดแล้วกลับมาเปิดยัง
ไปแล้ว
ผมดูวิธีการเล่นมานะครับผมเขาบอกว่าให้เราขึ้นมายืน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย เอ้ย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  ยืนได้เหรอ
อ่า
<laughs> ยืนได้เหมือนกัน แล้วครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนหน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าความเร็วสูงสุดมันเท่าไหร่นะครับผมไปเปิดหมุน วิธีเล่นนะครับผมถ้าเราดันตัวโน้มตัวมาข้างหน้ามันก็จะพุ่งไปด้านหน้านะแต่ถ้าเราดันไปข้างหลังก็จะไปข้างหลังอ่ากดไปทางซ้ายก็จะไปทางซ้ายนะครับนี่ อ่ะหนึ่งสอง ไปแล้วครับ
มันจะมีสัญญาณ
วิธีเล่นนะครับผมถ้าเราดันตัวโน้มตัวมาข้างหน้ามันก็จะพุ่งไปด้านหน้านะแต่ถ้าเราดันไปข้างหลังก็จะไปข้างหลัง
มันจะมีสัญญาณบอก
ว่า
ถ้าไวเกินมันก็จะมีสัญญาณ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to.
เอ้ย แป๊บนึง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย